สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาเตรียมความพร้อมนะคะ เพื่อเราจะเรียนเรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะคะ นักเรียนเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ นักเรียนมาหาขนาดของมุมภายในที่เหลือและระบุว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ โดยพิจารณาจากขนาดของมุมนะคะ นักเรียน ค่ะนักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนก็คงหาได้แล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวครูจะพานักเรียนหาไปพร้อมกันอีกรอบนะคะ เพื่อทบทวนเนื้อหาค่ะนักเรียน ค่ะรูปแรกนะคะ ข้อที่1นะคะ รูปสามเหลี่ยม CAR นะคะ โดยเขาให้หาขนาดของมุม A นะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนลืมยังคะว่าขนาดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะมีทั้งหมดเป็น 180 องศานะคะ ค่ะดังนั้นมุม A นะคะเราก็สามารถหาได้นะคะ โดยมุม A บวกกับ 55 องศาก็คือมุม C นะคะ บวกกับ 65 องศาก็คือมุม R นะคะ ก็จะเท่ากับ 180 องศานะคะนักเรียน ค่ะดังนั้นมุม A ก็จะเท่ากับ 180 ลบกับ 120 ก็คือ 55 บวกกับ 65 นะคะ ก็ได้ 120 นะคะ ก็จะเท่ากับ 60 องศานะคะนักเรียน ค่ะดังนั้นมุม CAR นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะนักเรียน เพราะว่ามีขนาดเป็น 60 องศานะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะนักเรียน ค่ะจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม PET นะคะนักเรียน โดยให้หาขนาดของมุม E นะคะว่ามีขนาดกี่องศานะคะ เราก็สามารถหาได้ดังนี้นะคะนักเรียน ค่ะ มุม E บวกกับ 60 องศา บวกกับ 30 องศา ก็จะเท่ากับ 180 องศานะคะนักเรียน ค่ะ ดังนั้นมุม E นะคะก็จะเท่ากับ 180 ลบ 90 นะคะ ก็คือ 60 บวก 30 เท่ากับ 90 นะคะ ก็จะเท่ากับ 90 องศานะคะ ค่ะนักเรียน 90 องศาเป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมฉากนะคะ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม PET นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ค่ะนักเรียนมาดูข้อที่ 3 กันนะคะ จะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมสวยนะคะ นักเรียน โดยเขาให้หาขนาดของมุมยนะคะ ว่ามีขนาดกี่องศานะคะ เราสามารถหาได้ดังนี้นะคะ นักเรียนก็คือ มุมยนะคะ บวกกับ 50 องศาก็คือมุมสนะคะ บวกกับ 30 องศาก็คือมุมวนะคะ นักเรียนก็จะเท่ากับ 180 องศานะคะ ค่ะดังนั้นมุมยนะคะก็จะเท่ากับ 180 องศาลบกับ 80 นะคะ ก็คือ 50 บวกกับ 30 เท่ากับ 80 นะคะ ก็จะเท่ากับ 100 องศานะคะ ค่ะนักเรียนเห็นยังคะว่าขนาด 100 องศามากกว่าหรือน้อยกว่ามุมฉากคะมากกว่ามุมฉากนะคะ ดังนั้นมุมสวยนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ นักเรียน ค่ะนักเรียนมาดูข้อที่ 4 กันนะคะ จะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหออมนะคะ โดยรูปสามเหลี่ยมหออมเราจะเห็นว่าด้านทุกด้านมีขนาดอะไรกันคะ มีขนาดเท่ากันนะคะ แสดงว่ามุมทุกมุมก็ต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจะหามุมหอกับมุมอนะคะ หาได้ยังไงนะคะ ค่ะก็หาได้ดังนี้นะคะ เนื่องจากรูปสามเหลี่ยมหออมเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เพราะว่าทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ นักเรียน ค่ะดังนั้นนะคะ มุมหอก็จะเท่ากับมุมอและมุมมนะคะ ค่ะเราจะเห็นว่ามุมมมีขนาดกี่องศาคะ60 องศานะคะ ดังนั้นทั้งมุมหอ มุมอ และก็มุมมมีขนาดเป็น 60 องศานะคะ ค่ะ ดังนั้นมุมหออมนะคะ นักเรียนเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ ค่ะนักเรียนมาดูข้อ 2 กันนะคะ เขาบอกว่าให้วัดความยาวของด้านและระบุว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ โดยพิจารณาจากความยาวของด้านนะคะ นักเรียน ค่ะนักเรียนรูปแรกนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม VAN นะคะ โดยให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดลงไปในเส้นเลยนะคะ นักเรียนค่ะเส้นแรกนะคะที่ครูวัดได้นะคะก็คือ VA นะคะได้ขนาด 4.2 เซนติเมตรนะคะ เส้นที่2นะคะนักเรียนครูวัดส่วนของเส้นตรง AN นะคะได้ 4.2 เซนติเมตรเช่นกันนะคะ แล้วก็เส้นที่3นะคะครูวัดส่วนของเส้นตรง VN นะคะได้ 4.2 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะเนื่องจากนะคะเราจะเห็นว่าส่วนของเส้นตรง VA นะคะนักเรียนจะเท่ากับส่วนของเส้นตรง AN และก็จะเท่ากับส่วนของเส้นตรง NV นะคะนักเรียนค่ะดังนั้นนะคะ รูปสามเหลี่ยม VAN นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะนักเรียนค่ะเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ ค่ะนักเรียนมาดูข้อที่2นะคะ เส้นแรกนะคะที่ครูจะวัดนะคะก็คือส่วนของเส้นตรง ON นะคะได้4เซนติเมตรนะคะ เส้นที่2นะคะที่ครูวัดก็คือส่วนของเส้นตรง NS นะคะเป็น5เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ เส้นสุดท้ายนะคะ ก็คือส่วนของเส้นตรง OS นะคะครูวัดได้4เซนติเมตรนะคะนักเรียนค่ะ เนื่องจากนะคะส่วนของเส้นตรง ON นะคะนักเรียนก็คือ ON เส้นนี้นะคะมีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรง OS นะคะค่ะก็คือที่เราเรียนมานะคะ ส่วนของเส้นตรง2เส้นนะคะ ที่มีขนาดเท่ากันแต่ฐานยาวไม่เท่ากันนะคะ นักเรียน ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่านะคะ รูปสามเหลี่ยม SON นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ นักเรียนค่ะเรามาดูข้อที่3กันนะคะ ค่ะข้อที่3นะคะ ส่วนของเส้นตรงแรกนะคะ ที่ครูวัดก็คือส่วนของเส้นตรงทอนะคะ นักเรียนครูวัดได้3เซนติเมตรนะคะค่ะเส้นที่2ก็คือส่วนของเส้นตรงทงนะคะครูวัดได้4เซนติเมตรนะคะ นักเรียน และเส้นที่3นะคะก็คือส่วนของเส้นตรงองนะคะครูวัดได้5เซนติเมตรนะคะ เราจะเห็นว่านะคะนักเรียนส่วนของเส้นตรงทอนะคะ ไม่เท่ากับส่วนของเส้นตรงองและไม่เท่ากับส่วนของเส้นตรงงทนะคะ นักเรียนค่ะดังนั้นนะคะเราจะเห็นว่าทั้ง3ด้านยาวไม่เท่ากันนะคะ นักเรียน ดังนั้นนะคะนักเรียนรูปสามเหลี่ยมทองนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ นักเรียนค่ะเรามาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่4กันนะคะ นักเรียนค่ะเส้นแรกนะคะที่ครูวัดได้ก็คือส่วนของเส้นตรงรมนะคะได้ 4.3 เซนติเมตรนะคะค่ะแล้วก็เส้นที่2นะคะที่ครูวัดได้ส่วนของเส้นตรงพรนะคะได้ 4.3 เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะนักเรียน แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะก็คือส่วนของเส้นตรงพมนะคะครูวัดได้ 7.5 เซนติเมตรนะคะ ค่ะจะเห็นว่านะคะเนื่องจากส่วนของเส้นตรงพรนะคะนักเรียนค่ะพรตรงนี้จะเท่ากับส่วนของเส้นตรงรมนะคะมีขนาดเท่ากันนะคะค่ะดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่านะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะนักเรียนค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะเพราะว่า2ด้านนะคะยาวเท่ากันแต่อีก1ด้านยาวไม่เท่ากันนะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเรียนเรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ